อีกหนึ่งเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือข่าวเศร้ารถที่ไปรับนักท่องเที่ยวลงมาจากการขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง
อา
ที่เขาคิชฌกูฏนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และเกิดอุบัติเหตุเนี่ยฮะ
โอ้ สภาพนี้
พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
อืม
ตายหนึ่งเจ็บเก้าซึ่งมีทั้งคนไทยและต่างชาติที่บาดเจ็บนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย อธิบดีกรมอุทยานบอกว่าสาเหตุ ที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นเพราะ รถคันดังกล่าวเนี่ยขณะขับลงจากเขาคิชฌกูฏซึ่งมันจะมีทั้งทางลาดและชันและโค้งใช่ไหมฮะ
อา
คนขับคึกคะนองอยากขับโชว์ความหวาดเสียว
ฮะ
โอ้โฮ
และดูสิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้
กับชาวบ้าน มีคนเจ็บมีคนตายนะฮะ ถามว่าและจนถึงตอนนี้เนี่ยคนกลัวไม่อยากขึ้นเขาคิชฌกูฏแล้วหรือไม่อย่างไร พลังศรัทธายังเนืองแน่นครับ
อ๋อ
คุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ
คนยังไปใช่ไหม
ตั้งแต่เปิดให้ขึ้นเขาคิชฌกูฏนะฮะสิบกุมภาพันธ์ถึงเก้าเมษายนเนี่ยแล้วมาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ทำให้มีทั้งคนเจ็บคนตายดูบรรยากาศล่าสุดเมื่อคืนนี้คนก็ยังเนืองแน่นนะครับ
อ๋อ คือมันไม่ใช่ทุกคันไงที่จะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันอยู่เกี่ยวกับส่วนบุคคลโดยล้วนเลยค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับเป็นเรื่องเศร้าอย่างที่บอกเพราะมีคนตายและมีคนเจ็บเมื่อคืนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสำรวจบริเวณคิวรถที่รับส่งนักท่องเที่ยวขึ้นเขาลงเขาคิชฌกูฏฮะหน้าวัดพลวงบริเวณลานจอดรถอย่างที่เห็นฮะนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนักท่องเที่ยวยังไม่สิ้นศรัทธานะครับมารอขึ้นรถรอคิวขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทร้านค้าร้านขายเครื่องบูชาสังฆทานต่างๆนั้นก็คึกคักครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับหัวหน้าคิวรถวัดพลวงครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและมาตรการในการป้องกันอุบัติเหตุหัวหน้าพีระบอกว่ารถรับส่งผู้โดยสารในคิววัดพลวงทุกคันอยู่ในข้อกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยนะฮะโดยจะมีการตรวจสภาพรถทุกๆเจ็ดวันโดยเฉพาะระบบช่วงล่างเพราะอย่างที่บอกการขึ้นเขานี่มันซิกแซกมันโค้งมันลาดชันนะ
สำคัญนะ อืม
อืม
ระบบเบรกนี่สำคัญมากคุณภาพยางรถยนต์และนอกจากนี้ต้องเปลี่ยนคนขับทุกๆแปดชั่วโมงไม่ให้ควงกะลากยาวเดี๋ยวมันปลีเดี๋ยวมันเพลีย
ค่ะ
มันเหนื่อยเนาะ
เปลี้ยล้าเพื่อให้คนขับได้พักผ่อนครับและทางคิวรถวัดพลวงนั้นยินดีเยียวยาครอบครัวของคนเจ็บคนตายส่วนสาเหตุนั้น หัวหน้าคิวรถบอกนะ
ค่ะ
ความประมาทของคนขับไม่ได้เกิดจากตัวรถไม่ได้เป็นจากสภาพเส้นทางหรอกเพราะทุกคนเนี่ยก็ขับกันมาเส้นทางนี้กันหลายปีแล้ว
น่า อืม ค่ะ
เกิดจากความประมาทของคนขับคันดังกล่าวฮะ
ที่เปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนมาใหม่ทุกคันวิ่งไป เรื่องรถแล้วก็ตรวจสภาพนะครับตรวจสภาพรถทุกอาทิตย์นะครับ อ่ารถทุกอาทิตย์ครับ คือตรวจเบรกตรวจ ช่วงล่างตรวจยางตรวจแล้วเราจะตรวจทุกอาทิตย์ทำอ่าเลินเล่อของคนขับรถหรือว่าความประมาทคึกคะนอง ครับ คือดูภาพ
นี้
โอ้โฮ มันไม่ใช่ที่ที่จะให้แบบมาโชว์ หรือมาขับแบบประมาทหวาดเสียวอะไรเลยอะ
ใช่
คุณรับผิดชอบชีวิตคนอื่นน่ะ
คุณคิงเนี่ยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเนี่ยส่งมาคุณสายหมอกบอกว่าเคยไปมาสามรอบเลยนะเขาคิชฌกูฏเนี่ยนั่งรถในใจคิดแล้วว่าสักวันต้องมีแบบนี้เพราะบางคันขับแบบประมาทมาก
เออ
มันน่าหวาดเสียวจริงๆนะฮะทางขึ้นเขาลงเขาคิชฌกูฏเนี่ยครั้งหนึ่งที่ผมเคยไปก็เนี่ยแหละฮะขึ้นท้ายรถแบบนี้แหละมันก็มีความตื่นเต้นลุ้นระทึกเหมือนกัน
อืม อืม อ่า
คนขับ หลายๆคนก็เซฟชีวิตผู้โดยสาร
ค่ะ
อาจจะมีบางคัน หรือบางคนเท่านั้น ที่อาจจะนึกคึกคะนอง
อืม
นึกสนุกแต่สุดท้ายดูความทุกข์ที่เกิดขึ้นสิครับ
ค่ะ
รับผิดชอบไหวหรือไม่นักท่องเที่ยวครับบอกว่าก็ยังคงเดินทางมาเพื่อต้องการจะมากราบนมัสการเสริมสิริมงคลถามว่ากลัวไหมหวั่นๆนะลึกๆเนี่ยหวั่นแหละหลังเกิดเหตุเนี่ยแต่ก็ยังคงเชื่อมั่นว่าคนขับรถหลายๆคนเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญและชำนาญครับ
มีความเชื่อมั่นค่ะไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอะค่ะ ก็ยังมาแสวงบุญทุกปีค่ะ
ทางด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับบอกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้คนขับคึกคะนองอยากขับรถโชว์ความหวาดเสียวอะและมีความประมาทระหว่างขับขี่ด้วยฮะประสานตำรวจแล้วต้องดำเนินคดีครับทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องให้แจ้งให้หมดและตัดสิทธิ์การเดินรถบริการกับคนดังกล่าวคนขับคันนี้นะฮะ
ค่ะ
และปรับปรุงกำกับดูแลกลุ่มคนที่ให้บริการที่จะรับส่งนักท่องเที่ยวให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
อืม
ส่วนเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยานั้นก็อยู่ระหว่างการเร่งประสานตรวจสอบเพิ่มเติมฮะเห็นว่ารถคันดังกล่าวรู้สึกว่าเขาจะทำประกันชั้นหนึ่งไว้อยู่นะฮะ
อืม
เหรอคะ
เรื่องประกันเนี่ยอาจจะครอบคลุมอยู่แหละแต่ว่า
ค่ะ
เอาจริงๆไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่
ใช่ใช่
กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วเนี่ยฮะ คุณสนุกคุณดูครอบครัวพวกเขาสิ
อืม
ดูสภาพพวกเขาสิครับเนี่ย
ชีวิตพวกเราเนาะ
ค่ะ
อืม
แขวนอยู่กับการขับรถของคุณจริงๆอ่ะอืม